เมาแดดบ่หมอ
โอ้ยโอ้ย
นอนซะ เฮา
เบิ่งท่านอนดู เบิ่งไอ้นั่น
ขาแข็งเลยบัดนั้น
เออเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเฮาไป
อ๋อเรียบร้อย
เป็นยังไงหมอหาหมอหมอเป็นยังไงคืออยากนอนคือกันแต่ว่าเขาก็อยากนอนได้หมอเด้ เออนอนนะโอ้โอ้โอ้
ง่วงเลือดเลยเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยฝีมือเป็นทนายไว้ตัวกี้
สิ เรียบร้อยแล้วบาทเนี่ยไป
ว่าต้องห่วงหรอก
ขอบใจไว้หมอขอบใจ ตัวเจ๋งขนาดเว้ย
เอาหมดเนี่ยแหละไม่ยากหรอกไปหัดยิ่งแก็บยิ่งแก็บเลยมันนอนมันหลับ
เอาละเอาละไปจังซี่แหละมันต้องฝีมืออยู่แล้ว ตอนนี้เจ๊จังไงครับคุณดู
มา
นี่บักหำตัวไปหยิบอันพุ่นเด้อ
ครับ
ส่วนตัว ไปหยิบปืนกระบอกพุ่นมาแล้วก็เอามาห่วมกันไว้ ทุกคนพร้อมแล้วมันบ่
พร้อมครับ
เอาละ เดี๋ยวเบิ่งปีหน่อยก่อนว่าเขาบอกว่าเฮ็ดจังได เอ๊ะ ป่านนี้แล้วก็ยังบ่มาอีกนี่โอ้ยบ่ฮู้เขื่อนเสียจังไดนี่
แม่
ทีมอยู่เราโอ้ย
เอาละ เดี๋ยวครู่สิพาพวกโตนี่มาโฮมกลุ่มกันไว้เด้อแล้วก็เงียบๆพอครู่บอกทุกคนแล้วเนี่ยก็ไปหยิบปืนแล้วก็แล่นให้เร็วที่สุดในโลกเลยเข้าใจบ่ บ่ต้องหันหลังมาเบิ่งเด้อเข้าใจบ่เอาละ
เอาละเด้อมาเลยเด้อ
แลนเด้อแลน
ปืนเด้อลาเด้อไปหยิบปืนแล้วก็แล่น
แลนบอก
แล่นหันกินเล่นบ่ครับ
หมาเลยเด้อ
ดี ไปเลยเร็ว
เดี๋ยวหยิบปืน
โอ้ยโอ้ยผมเห็นปืน เร็วเร็วเร็วแล่นแล่นแล่น
อย่างว่ามันเอาปืนไปไหนนะ
ยิง
เร็ว
นี่
หลบ
ไปวัดเล่นอยู่
วาย มันคือยิ่งเป็นวะ
หลบเร็วๆถอยเข้าไปถอยเข้าไป
ถอย
ขอโทษหมอ
ยิงหัวกูบอกแม่มึงเลย ไม่มึงไปทางนู้นเร็วเข้าเร็วไปแม่ไปรถ
ลบเข้าไปหมอบลงหมอบลง
มึงสิหนีไปไส
ลบไป เร็ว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 
เฮ้ย
เฮ้ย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  ใครวะโอ้ยตายแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
ผู้ใดนั่นฮะ
ผมบ่ฮู้คือกันครับ
เสร็จเลย
1 2 3 4 5 6
เสร็จเลยเสร็จเลย
พอจัดการได้อยู่หรอกอีกสองคนหายไปไสวะ
โอ้ย โอ้โหย่านเลยย่าน
เบิ่งงูนั่น ตามแผน
เห็น
นั่น
ใช่ งู งู โอ้ยงูโอ้ย
ได้เสียได้เสีย
ตัวอยู่ซื่อๆเลยนอน หมอบลง มาเร็ว
ได้เลยครับได้เลยสบาย เรื่องเงียบแล้วก็
ย่างอีกผู้นึง
จังได๋นี่ที่ดี ให้คือใจหลาย นี่ อึบ ปล่อย ปืดว้าย มือเป็นแนวนี้มันเนี่ยเอาทั้งหลังไปทางไหนว้ายว้ายกูจะแนมเห็นว่าหันหลังแลนนั่นสิว้ายหากินหัวมึงไอ้หลีกเด้อหลีกเด้อหลีกเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้นไม้กับบ่หลีกให้นี่หากินหัวมึงเอาละได้มองได้มองโอ้ยมึงสิสลัดกับกูจังไดอยากหัวตัว โอ้ยหากินหัวมันก็แห้งดำมันแห้งขาวๆเยอะมันถือโอ้ยโอ้ยน้ำกับยางกระบองเพชรหากินหัวมันเลยโอ้ย บัดนี้มันฝนบอกโอ้ยหากินหัวมันกัดขั้นนี่นี่โอ้ยเปียเปียเปียว้ายกูยานกูขาวหากินหัวมันก็จะย่อยใส่กูกูที่ขาวโอ้ยน้องหากินมึงเลยโอ้ยยา โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาวซะเนาะขาวซะเนาะ
ไอ้ผมซอยยังบ่ครับ
เอาตัวไปเลย วันนี้ ลุกขึ้น มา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 
โอ้ยโอ้ยขาว ล่างแน่ย่านขาวล่างแน่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ย่านขาว ย่านขาวพวกเขาเป็นไงครับ
มันเหงานอนแล้ว
อ๋อพวกนั้นยังบ่ตายเลยครับน่ะ
ใส่พวกไหน
โอ้ยย่านมันขาวนั่นนะครับนอนอยู่นั่นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยย่านขาวโอ้ยย่านขาวย่านขาวเราเล็ดอยู่แสงคำเนี่ยฮะ
เลียนกายังหลงอยู่
โอ้ยย่านขาว ย่านขาว
เดี๋ยวก็มาดอก
โอ้ยโอ้ยขาวซะ
เอาล่ะปืนจี้ไว้
โอ้ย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 
จี้มันไว้
โอ้ยโอ้ย
ให้ผมซอยอย่างบ่ครับ
มันยังอยู่ เฮด เลดผมมารับแล้วเด้อ พวกคุณปลอดภัยบ่ พวกผู้ร้ายถูกจับหมดแล้ว คุณเป็นยังบ่ ฮะโอ้ปลอดภัยบ่ครับมาเข้ามาเลยมาเลยพวกมันถูกจับหมดแล้วครับ
เอาล่ะเด็กน้อยปะออกไปได้แล้วปะเร็วปลอดภัยแล้ว
มันเป็นอะไรก็เป็นแนวนี้วะโอ้ยหายินหัวมึงเอ้ยมึงแล่นไปผู้เดียวได้จังได โอ้ยเนาะ โอ้ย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 บักห่านี่แม่เอาเมื่อบ้านยังว่าห่วย เอาละครับคุณสเตย์ไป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 เอาละครับเชิญครับเชิญไล่ไปให้หมดเลยไปแล้วเขาเร็ว
เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยปลอดภัยครับ
มามามาลุกขึ้นมา ไอ้ยางหมอ ยางก็ยังว่าเนาะ
ยาง
ต้องจัง
ไป เอาอีกแล้วไอ้
ยางมาเลยครับยางมาเลย
เฮ้ย
โอ้ยล้ม
เพียงเพียง
รถ
เพียงก็เอาโอ้ยเสียไอ้
บ้าเนี่ยจะขับรถจะสั่นเหรอ
มันเป็นลูกไผ่อะลบแม่
อ้าว จับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ขอโทษครับ
เอาบ่เบียงครับบ่เบียงครับคุณเสียครับไป
อย่าเห็นหน้าจังซั่น
เชิญที่นี่เลยครับ ขออนุญาตนะครับเด้อผมมีเรื่องจะคุยกันจักหน่อยนะผมมีเรื่องคุยกับคุณครับ
ผมก็มีเรื่องที่คุยกับคุณคือกัน
ได้เฮาก็มีเรื่องคุยคือกัน
เอาละครับผมว่าผมอยู่นี่ต่อไปก็คือสิมิจะแลนไปแลนมาตามที่แตกตายก่อนเสียวเทวดาไปทิมก่อนดีกว่าก็ขอให้พวกคุณมีความสุขขอบคุณที่ผมอยู่นำมาดนเติบนะครับเนาะ
เขาบอกว่าขอบคุณและขอให้คุณมีลูกหลายๆคน
เขาจะสั่นเก็บไว้
เขาก็สิบอกหรอกครับ
เว้ย เป็นหยัง
ผ่านไปยังเขาบ่ฮู้จักแบ่งหรอกครับเขาบ่มีความจำเป็นที่ใส่มันเขาบ่ต้องการคุณเก็บเองดีกว่านะครับ
บอกให้เล่าเอาของข่อยแนว
เอาลองรับเขาไว้ตัวล่ะขี้
อ๋อ ตีเอา
รับไปเลย
เอาไปให้หยังไปเด้อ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 ไอ้
ปานลูกเสือไปหมอนี่
บ่ฮู้เรื่องดอก
เขาที่เสือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเทวดาอย่างเดียว
ว่าหยังดอกมื้อหน้าพอกันไหมได้อสิไปหมดน่ะสุดโลกพุ่นน่ะเสียเทวดาไปคืนก่อน
เขาที่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเทวดาอย่างเดียว ผมคงที่คิดถึงในน้ำใจของเขาไปโดนที่เดียวแหละครับคุณดู
ผมก็คือกันนั่นล่ะ
ผมคิดถึงเขาไปอีกโดนแสนโดนเลย
แล้วก็จังได
แล้วก็คุณก็คุณสิติดตามเรื่องของคุณได้อีกแล้ว
บ่ดอกผมบ่มีหยังสิไปเว้ากับเรา เศร้าแล้ว
แล้ว
สร้างหัวมันเถอะ เราคือ